สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ผมจะพามา ดูของร้านนี้ครับผมจัดอันดับ หนึ่งให้เลยนะครับ เรื่องการเป็นระเบียบเรียบร้อย ในย่านนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบไหนนะครับ ไปเข้าไปเลยครับ กำลังตัดเศษ เหล็กนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมของนะครับ เครื่องยนต์เบนซินก็มีนะครับร้านนี้ มาดูหัวยาวครับ เป็นรถหลวงนะครับประมูลรถหลวงมา มี2คันนะครับ ของที่นี่เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับหาง่ายครับ มาดู กระบะทาทาครับ ดูหัวยาวตัวนี้ครับ วันโว่เนี่ยครับตัวนี้ ดูหัวเพา คานหน้าดุมคานหน้านะครับ ผมพาดูเผื่อมีอะไรน่าสนใจบ้าง เยอะแยะครับของ นี่ดุมปิกอัพ ดุมหน้าปิกอัพนะครับ ร้านนี้จะมีของแปลกเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าแกจะไปเหมาของมาตาม อู่ต่างๆหรือว่าใครที่เลิกกิจการนะแกจะไปเหมามานะครับ นี่ครับ เครื่องอะไรเนี่ย เครื่องสูบน้ำ ของแปลกเยอะครับนี่สโลอะไรมัน เกียร์กระบะครับนี่ เกียร์โฟก็มีครับ ของแปลกเยอะครับร้านนี้ ข้างบน ตาไฟอะไรไม่รู้ เยอะแยะ ไปหมด เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับดู นี่ครับพวก จานกดนะครับแผ่นคาร์ด หวีกล้วยพวกนี้ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับเนี่ย เครื่องเกียร์ปลายเกียร์ครับ โอ้หม้อแปลงไฟส่วนนี้ก็จะเป็นรื้อพวก แยกชิ้นส่วนโลมิเนียม โอ้มีเครื่องแดงครับ ดูเครื่องแดงก่อน BD25 ไดชาร์จก็ไม่มีละ ไดสตาร์ทก็ไม่มี นะครับ ของแปลกเยอะครับ เครื่องกลึงก็มี เครื่องอะไร เดี๋ยวเครื่องแดวู ไปเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนั้น คนหายไปไหนหมด นี่ครับลูกเฟืองท้ายจัดเป็นระเบียบดีครับ พอลี่อย่างนี้ นี่ครับ เป็นระเบียบยันฟืนครับฟืนนี่ก็เป็นระเบียบนะครับ นี่ครับเท่าแก่ <laughs> สบายแล้ววะ นี่พวกคอมเมีย โอ้เล็กดีมคือตัดวะ เล็กเอียงอะ ฮะ มา โอ้เล็กดีม โอ้เครื่อง195ครับ มาดูกระบอกไฮดรอลิกครับ มียังเครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำก็มีนะครับ โอ้ของแปลกเยอะครับร้านนี้ แกจะไปเหมาของมาจาก โรงงานต่างๆนะครับแล้วก็มา หรืออะไรสิ มีทุกอย่างครับของแปลกๆมาเลือกชมได้เลยครับ ที่นี่นะครับ โอ้มีวินด้วยครับนี่ วินอะไรไม่รู้ เนี่ยสายสลิงโอ้ พัดลม มีทุกอย่างครับอยู่นี่ ถังออกซิเจน ถังไอ้ดับเพลิง ใครหาไปทำเอาหัวจุกไปทำเป็นปืนลมนะครับ มาได้ สายยางสายยางเครื่องของเครื่องท้ายพวกนั้นก็จะเป็นเศษเหล็กครับพวกนั้น นะครับ รถเป็นคันก็มีนะครับนี่ มียันประตูม้วนครับ นะครับ เยอะแยะเลยครับ เศษเหล็กเต็มเลย ข้างหลังจะเป็นเศษเหล็กนะครับโอ้อะไรนะ อะไรครับเดี๋ยวผมพาไปดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ถ้าเจอคลิปนี้แล้ว เดี๋ยวจะมีอะไร ดีๆเด็ดๆนะครับ ถ้าบ้านคุณมีรถก็กดติดตามมาเลยครับผมมีประโยชน์แน่นอนครับไม่วันนี้ก็วันหลังนะครับ จะมีพวกรถ ทุกอย่างนะครับมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถปิกอัพรถไถรถแมคโคร อยู่รวมอยู่ในช่องนี้ช่องเดียวนะครับ ใครหาอะไรตัวไหนก็ทักมาได้ครับ นะครับแมคโคร อะไรแมคโครนะครับ เครื่อง 6BD นะครับ มีทุกอย่างครับอยู่นี่ โอ้ดากอนตัวนี้ นี่ครับ เชิญแวะชมได้ครับของแปลกๆเยอะแยะครับ เครื่องกลึง โอ้รถตักอะไรนะ แขนยาวเลย ตรงนี้ก็จะเป็น เครื่องมารื้อโลมิเนียมนะครับ รอรื้อโลมิเนียม แยกชิ้นส่วน โอ้เดี๋ยวมาดูเครื่องนี่เครื่อง โอ้ เครื่องฝาน้ำเงินครับ <laughs> ฝาทองไม่พอครับใส่ น้ำเงินเลย นี่ครับ มียันเสาโครงถัก คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวจะมี ของแปลกๆนะครับมาให้ ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ